บอมเนี่ยนะคะเขา แยกตัวออกมา ตั้งรายกลุ่ม
ไม่เป็นไรก็เราทำงานไง <laughs> คนทำงาน
เวลาไล่จับหมามันตก
อืม
เอาจะเอาไหนคลิป
แต่ว่าทำคุณดอยทำท่าเป็นท่าเปิดๆก็ได้ ชิ้นแก๊งโบโบเหมือนกันหมดเลยป่ะหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะ
โบโบนี้มันเป็นแก๊งใหญ่มากเลยครับ
โบโบเนี่ยมีค่ะ
มีแต่คือจริงๆมีอยู่ทั่ว
ค่ะ มี มีอยู่ในเชียงใหม่และและทั่วประเทศหลายๆจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
เราก็จะติดตามขยายผลไปด้วย
แน่นอนค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้คือ ชี้แจงก่อนเลยนะคะว่าวันนั้นเราได้ทำการแจ้งความโดยเรื่องพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย ทางตัวแทน Watchdog Thailand ซึ่งเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีส่วนเรื่องทารุณกรรมสัตว์ ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่โดยตรงคือปศุสัตว์ เรียบร้อยแล้วเป็นในในวันที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องหลักคลิปหลักฐานเรามีพร้อมค่ะภาพเคลื่อนไหวคลิปที่แสดงชัดเจนรูปพรรณสันฐานว่าเป็นนายบอมอย่างชัดเจนนะคะก็คือตามรอยสักที่ต้นที่ที่แขนที่เขามีอยู่ซึ่งสามารถเอาไปเทียบได้ค่ะเป็นภาพเคลื่อนไหวใบหน้าเขาชัดเจนและ ส่วน พรุ่งนี้จะมีการ ผู้การจะมีการ ตั้ง ห้องเปิดห้องประชุมนะคะในการตั้งทีมสืบสวนคดีนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืมอย่างคลิปหลักฐานที่เรามีนะนั้นเป็นคลิปที่เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมที่ว่ามีการล่วงเพศ
เป็นคลิปที่เรามีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในวันนั้นที่เราไปที่สภ.สารภี
อืม
ท่านร้อยเวรเราเราจะเปิดอันนี้คือความจริงนะคะคือเราจะเปิดคลิปภาพให้ท่านดูท่านบอกว่าท่านไม่อยากดูท่านไม่ชอบเห็นภาพแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เขาอ้างว่ามันเป็นคลิปเมื่อสิบกว่าปีแล้วหรือว่ามันเป็นคลิปคลิปที่เขาเพิ่งทำเมื่อไม่นานนี้ครับ
เรื่องระยะเวลาเราเราเรายังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่า ตามรอยสักนะคะจะมีทั้งที่รอยสักครบถ้วนทั้งสองข้างและอีกคลิปจะเป็นรอยสักที่มีรอยสักเพียงข้างเดียวอาจจะต่างที่ต่างเวลาแต่ว่าความผิดได้เกิดขึ้นแล้วก็เรามีคลิปชัดเจนค่ะ
แล้วอย่างเขาอ้างบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มีการสอดใส่เขาเป็นแกนทำแบบทำเพื่ออวดกันเฉยๆไม่ได้มีการร่วมเพศจริงเนี่ยตรงนี้เรามีมีมีการสืบเสาะหลักฐานเพิ่มเติมไหมครับ
เรื่องนี้นะคะตามพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยระบุไว้ชัดเจนมาตราสามความหมายของการทารุณกรรมการใช้สัตว์ประกอบการกิจ ก็และและการที่ทำให้สัตว์ได้รับความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจนี่ก็คือความผิดของการทารุณกรรมแล้วค่ะ
อืม
เราเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาภาพที่เห็นอวัยวะเพศสอดใส่หรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วโดยที่เจ้าหน้าที่โดยตรงที่มีหน้าที่เรื่องนี้ก็ได้ทำการแจ้งความไปแล้วเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
เขาอ้างว่าเขาทำก่อนที่จะมีพรบสัตว์ก่อนมีพรบคอมพิวเตอร์อีก
มันก็เหมือนสมมุติว่าวันหนึ่งเราไปไปแทงใครสักคนหนึ่งบาดเจ็บพอวันหนึ่งเวลาผ่านไป แผลนั้นหายไปแล้วความผิดที่เขาเคยกระทำมันก็ยังอยู่แล้วเรามีหลักฐานชัดเจนค่ะ
เรายืนยันว่าเราจะติดตามตรวจสอบเรื่องนี้จนถึงที่สุดใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะยืนยันว่าจะทำเรื่องนี้เป็น เรื่องที่กระเทือนใจคนคนรักสัตว์โดยเฉพาะ คลิปที่ออกมาเนี่ยรับไม่ได้เสียงหมาที่ร้องโหยหวน และเขาได้รับความทุกข์ทรมานเขาไม่ได้มีความสุขกับการกระทำที่มนุษย์กระทำกับเขาแบบนั้นซึ่งทางเรารับไม่ได้และเราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดและขยายผล ต่อไปค่ะ